สวัสดีครับพี่น้องอสมหลายคน ได้รับสิทธิประโยชน์จากการเป็นอสมหลายอย่างอาทิเช่นการได้รับค่าป่วยการ การได้รับสิทธิ์ค่าห้องพิเศษค่าอาหารพิเศษเมื่อท่านเจ็บป่วย และเข้าโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข แต่วันนี้ผมจะพูดถึงสิทธิประโยชน์อื่นที่อสมจะได้รับ ว่ามีอะไรบ้างเช่นสิทธิประโยชน์ด้านการศึกษาสุขภาพการบริการ ซึ่งเดี๋ยวมีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีผลบังคับใช้ 27 ตุลาคม 256 ให้ท่านได้รับชมกันนะ ท่านดูนะครับเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยเรื่องของสิทธิประโยชน์อื่นของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2566 นะครับบังคับใช้ 27 ตุลาคม 2566 นะอัปเดตปัจจุบัน เพราะฉะนั้นท่านดูนะครับว่าการที่อสม.จะได้สิทธิประโยชน์อื่นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นนะ องค์กรหรือหน่วยงานที่จะเข้าข่ายที่จะให้สิทธิประโยชน์แก่อสม.ก็หมายถึงบุคคลคณะบุคคลนะครับหรือนิติบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นซึ่งเป็นผู้ให้สิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม.คำว่าสิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม.หมายความว่าเป็นสิทธิประโยชน์รวมทั้งกองทุนต่างๆ ที่ให้เป็นสิทธิประโยชน์ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตามที่กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นกำหนดนะครับก็หมายความรวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆนะกองทุนต่างๆที่จะให้แก่อสม.นะครับและก็จะมีคณะกรรมการกลาง ก็หมายความว่าเป็นคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกลางนะครับ ถ้าเป็นองค์กรนะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับท่านดูสิเรื่องของคุณสมบัติเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับไม่เป็นบุคคลล้มละลาย หรือถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดมีสำนักงานใหญ่ หรือสำนักงานสาขาที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะ ข้อ 2 เป็นลักษณะต้องห้ามนะครับ 2.1 เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือมีวัตถุประสงค์หรือกิจกรรมทางการเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อมแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ 2.2 มีประวัติไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหรือเงื่อนไขการสนับสนุนสิทธิประโยชน์สำหรับอสม.นี่ก็ห้ามไว้นะครับองค์กรเหล่านี้ไม่ได้นะ 2.3 นะครับ มีประวัติเคยถูกยกเลิกข้อตกลงเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม 2.4 คือมีประวัติเคยสร้างความเสื่อมเสียหรือเสียหายแก่กระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานหรือบุคคลอื่นในสังคมนะครับ ถ้าท่านเป็นองค์กรที่จะให้สิทธิประโยชน์แก่อสม.ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีบุคคลธรรมดานะครับต้องมีคุณสมบัติตามข้อ 1 1.1 1.2 และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 2 นะครับ คำว่าสิทธิประโยชน์สำหรับอสม.มีดังต่อไปนี้นะ มีอะไรบ้างครับ 1. ด้านการศึกษา หรือการพัฒนาศักยภาพนะครับนี่สำคัญเลยนะ 2. คือด้านสุขภาพนะครับ 3. คือด้านบริการ สินค้าอุปโภคบริโภควัสดุอุปกรณ์หรือทรัพยากรอื่น ถ้าเป็นข้อ 4 คือสิทธิประโยชน์อื่นตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะ อ้าวเดี๋ยวมาดูเอกสารแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ในการพิจารณาสิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม.หรือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของอสม.ดังต่อไปนี้นะ ข้อ 1 คือด้านการศึกษาหรือการพัฒนาศักยภาพนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเนี่ยข้อ 1.1 ต้องมีลักษณะเป็นการให้เปล่านะครับไม่มีข้อจำกัด หรือมีเงื่อนไขใดๆนะครับผูกมัดยกเว้นกรณีเป็นการให้สิทธิ์ในการเข้าทำงานในหน่วยงานองค์กรหรือหน่วยงานอื่นตามที่องค์กรกำหนด ซึ่งมีระยะเวลาทำงานไม่เกิน2เท่าของระยะเวลาของการทำงานอย่างนี้ได้นะครับ 1.2 คือมีลักษณะเป็นการเสริมสมรรถนะในการปฏิบัติงานหรือการพัฒนาศักยภาพนะครับ 1.3 คือไม่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทหน้าที่ของอสม.นี่คือด้านแรกนะครับด้านการศึกษาหรือการพัฒนาศักยภาพ ด้านที่2ครับเป็นด้านสุขภาพ 2.1 คือการประกันภัยโดยมีระยะเวลาการคุ้มครองอย่างน้อย3เดือนนับตั้งแต่วันลงทะเบียน 2.2 เป็นบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับ ด้านที่3คือด้านบริการสินค้าอุปโภคบริโภควัสดุอุปกรณ์หรือทรัพยากรอื่น 3.1 เป็นการให้เปล่าไม่มีข้อจำกัดใดๆผูกมัด 3.2 นะครับเป็นสินค้าหรือบริการในราคาต่ำกว่าที่มีการให้บริการทั่วไป โดยไม่มีข้อผูกมัดให้กระทำการใดๆเพิ่มเติม ข้อ 2 เป็น วิธีการและเงื่อนไขในการดำเนินการเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของอสม.มีดังต่อไปนี้นะครับวิธีการให้สิทธิประโยชน์แก่อสม.เห็นไหมครับข้อ 1 คือให้องค์กรที่จะประสงค์ให้สิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม.องค์กรนั้นต้องยื่นคำขอนะครับให้สิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม.พร้อมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องตามแบบแนบท้ายหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขนี้มายังกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะ 1.2 คือให้คณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองสิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม.ก่อนเสนอคณะกรรมการพิจารณาให้ความเห็นชอบ 1.3 คือ ให้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงนะครับก็คือ MOU นะ ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกับองค์กรผู้ให้สิทธิประโยชน์เหล่านั้นนะครับ ข้อ 2 คือ วิธีการรับสิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม. 2.1 คือรับสิทธิประโยชน์อื่นผ่านบัตรประจำตัวของอสม.นะ ข้อ 2 คือรับสิทธิประโยชน์ผ่านบัตรสะสมผลงานเพื่อรับสิทธิประโยชน์สำหรับอสม. 2.3 คือรับสิทธิประโยชน์อื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์คือแอปพลิเคชัน Smart อสม.นะ ที่ท่านใช้ส่งแบบอสม. 1 นั่นแหละครับ 2.4 คือรับสิทธิประโยชน์อื่นผ่านช่องทางที่คณะกรรมการกลางกำหนดนะ ข้อ 3 คือให้องค์กรพัฒนาระบบรูปแบบวิธีการสนับสนุนสิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม.ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับข้อ 4 คือ ให้องค์กรมีการกำกับติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพทุกๆ 3 เดือนนะพร้อมทั้งมีการสรุปรายงานผล การดำเนินงานให้คณะอนุกรรมการทราบภายในวันที่ 30 กันยายนของทุกปีนะครับ และยังมีแบบนะ นี่เป็นแบบคำขอนะครับถ้าองค์กรใดๆจะ ยื่น ในการให้สิทธิประโยชน์สำหรับอสมนะต้องระบุชื่อองค์กรนะครับชื่อองค์กรที่รับผิดชอบและร่วมดำเนินการมีไหมถ้ามีก็ระบุไปที่อยู่ขององค์กรนะครับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรสารนะ ผู้ประสานงานหลักที่อยู่ผู้ประสานงานนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้โทรสารอีเมล address นะครับ ข้าพเจ้ามีความประสงค์ให้สิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสมดังนี้ถ้าเป็นด้านไหนก็ติ๊กถูกด้านนั้นๆครับเช่นด้านสุขภาพก็ติ๊กถูกไปนะ ชื่อโครงการอะไรครับก็ระบุมาหลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่ผมต้องการส่งสารให้พี่น้องอสมได้รับรู้ว่ากระทรวงสาธารณสุขนะนอกจากจะให้สิทธิประโยชน์หลักของอสมแล้วสิทธิประโยชน์อื่นเนี่ยเขาก็ดูแลพี่น้องอสมนักรบชุดเทาทั่วฟ้าเมืองไทยแต่ การที่จะให้องค์กรเหล่านั้นเข้ามายื่นให้ประโยชน์แก่อสมโดยไม่มีการควบคุมดูแลก็เป็นไปไม่ได้เพราะอาจจะมีองค์กรบางองค์กรที่แสวงหาประโยชน์กับเราก็ได้เพราะฉะนั้น คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเขาจะคัดกรองครับ ให้หน่วยงานองค์กรเหล่านั้นยื่นข้อเสนอเข้ามาผ่านกระทรวงสาธารณสุขมาเห็นไหมครับเพื่อจะพิจารณาให้ความเห็นชอบให้จัดสิทธิประโยชน์อื่นให้แก่อสมเช่นด้านการศึกษาด้านการสาธารณสุขเป็นต้นนะเราเป็นผู้รับประโยชน์โดยตรงเห็นไหมครับรวมถึงบุตรอสมด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะครับหวังว่าพี่น้องอสมจะบอกต่อๆกันไปนะ และขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ